กว่าจะเป็นแชมป์เซี่ยงไฮ้มาสเตอร์สมัยแรกของจัดทรัมป์ สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ ย้อนไปเมื่อปี 2007 นะครับ ได้กำเนิดเกิดขึ้นสนุกเกอร์รายการที่ชื่อว่าเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์นะครับ โดยจัดขึ้นที่เมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ ประเทศจีนนะครับ เป็นรายการจัดอันดับนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 250,000 ปอนด์ คนที่คว้าแชมป์ในตอนนั้นนะครับ ก็คือโดมินิกเดลนะครับ เอาชนะไรอันเดย์ 10-6 เฟรมนะครับ แล้วก็จัดมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงปี 2012 นะครับ จัดทรัมป์นะครับ ก็ได้เข้าชิงเป็นครั้งแรกนะครับ ของรายการนี้นะครับ โดยพบกับพ่อมดจอห์นฮิกกินส์ แต่ก็พลาดท่าแพ้ไปนะครับ ในเฟรมตัดสินนะครับ 10-9 เฟรม ต่อมานะครับในปี 2013 นะครับ จัดทรัมป์ก็แพ้ไมเคิลโฮนะครับ 5-1 เฟรมครับ จอดแค่ป้ายรอบ 32 คนนะครับ ต่อมาในปี 2014 นะครับ ก็แพ้โดมินิกเดล 5-2 เฟรม ตกรอบ 32 คนนะครับโหตกรอบ 32 คน 2 ปีติดนะครับ แล้วก็ในปี 2015 นะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มโหดมากนะครับ รอบแรก เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินนะครับ แล้วก็แมทธิวเซลนะครับ แล้วก็มาร์ควิลเลียมนะครับ แล้วก็เอาชนะสจวตบิงแฮมนะครับ ตามลำดับนะครับ 5-0 5-4 5-1 แล้วก็ 6-3 นะครับ แต่มาพลาดท่าแพ้คาเรนวิลสันนะครับ ในรอบชิงครับ 10-9 เฟรม โอ้โห จริงๆ ในปีนี้มีโอกาสมากนะครับ ที่จะคว้าแชมป์นะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ผิดหวังอีกครั้งครับสำหรับจัดทรัมป์นะครับ แพ้เป็นครั้งที่2ครับในรอบชิง หลังจากผิดหวังในปี 2015 นะครับ ก็มาเข้าชิงอีกครั้งครับในปี 2017 โดยพบกับเดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลแวนนะครับ ในการเข้าชิงกับรอนนี่โอซิลแวนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากนะครับ นี่คือกระดูกชิ้นโตนะครับ คือแข็งโป๊ก โอกาสที่จะเอาชนะแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เมื่อลงสนามนะครับ โอ้โห โดนเสียบยับนะครับ สู้ไม่ได้เลย คนที่ออกมาก็คือรอนนี่โอซิลแวนนะครับ เอาชนะจัดทรัมป์ในรอบชิงนะครับ 10-3 เฟรม จัดทรัมป์นะครับ เข้าชิง 3 ครั้งนะครับ แพ้ทั้งหมดทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ ครั้งแรกปี 2012 นะครับ แพ้จอห์นฮิกกินส์ 10-9 เฟรม ครั้งที่ 2 นะครับ เข้าชิงปี 2015 นะครับ แพ้คารินวิลสันนะครับ 10-9 เฟรม แล้วก็ครั้งที่ 3 นะครับ แพ้เดอะร็อกเก็ตรอนนี่โอซิลแวนนะครับ 10-3 เฟรม ต่อมานะครับในปี 2018 นะครับ เขาก็ได้เปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันใหม่นะครับ จากรายการจัดอันดับนะครับ ก็มาเป็นรายการรับเชิญนะครับ โดยจะเชิญเฉพาะท็อป 16 ของโลกจาก One Year Ranking นะครับ มาทำการแข่งขันนะครับ ในปี 2018 นะครับ จัดทรัมป์ก็แพ้คาเรนวิลสันนะครับ 2-6 เฟรม ตกรอบ 16 คนนะครับ ต่อมาในปี 2019 ครับ ก็แพ้มาร์กเลนนะครับ 1-6 เฟรม ตกรอบก่อนรองนะครับ แล้วก็งดจัดนะครับ หลังจากปี 2019 นะครับ พอดีช่วงโควิดนะครับ หยุดยาวไปนานนะครับ ไม่ได้จัดนะครับ เราก็กลับมาจัดอีกครั้งนะครับ ในปี 2023 นะครับ ในปี 2023 นะครับ ก็ไปไม่ถึงไหนอีกแล้วนะครับ แพ้อีกครั้ง โดยแพ้ให้กับเพื่อนซีนะครับ แจ็คลิซาวสกี้นะครับ 5-6 เฟรม ตกรอบ 16 คนครับ จนมาถึงปี 2024 นะครับ เปิดหัวนะครับ รอบ 16 คนพบกับมาร์ควิลเลียมนะครับ และก็เอาชนะไปขาดรอยนะครับ 6-2 เฟรม ต่อมาในรอบก่อนรองนะครับ เอาชนะพ่อหนุ่มไฟแรงนะครับ เจ้าถิ่นซูจิคุยนะครับ 6-2 เฟรม จัดทรัมป์นะครับ ก็ผ่านเข้ารอบรอง ในรอบรองนะครับ เขาจะพบกับเจ้าของฉายาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แชมป์เซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ 3 สมัยนะครับ เดอะร็อกเก็ต รอนนี่โอซิลิแวน ซึ่งเป็นเต็งแชมป์ของรายการนี้นะครับ ยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับ จัดทรัมป์นะครับ คงจอดได้แค่ป้ายนี้นะครับ ตามสื่อที่คาดกันนะครับ แต่ใครจะเชื่อครับว่า จัดทรัมป์ร่างทองเข้าสิงนะครับ ยิงเป็นหายนะครับ ก้มเป็นลงลูกไกลเสียบหายหมดนะครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับ แล้วจัดทรัมป์นะครับก็เอาชนะรอนนี่โอซิลิแวนขาดรอยนะครับสำหรับรอบรองนะครับ 10-3 เฟรม ผ่านเข้ารอบชิงเป็นครั้งที่ 4 นะครับ โดยจะไปพบกับ นักมายากลชอนเมอร์ฟี่นะครับที่พลิกนรกนะครับในรอบรองแซงเอาชนะฉลามหินมาร์คเซลบี้เข้าชิงได้สำเร็จนะครับ โดยในรอบชิงนะครับต่างคนต่างพลาดนะครับ เกร็งกันทั้งคู่นะครับ จัดทรัมป์เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับในเกม ของตัวเองแล้วก็ออกนำก่อนนะครับ พอออกนำนะครับก็คุมจังหวะเกม แล้วก็เล่นตามจังหวะเกมนะครับ และเก็บความผิดพลาดจากชอนเมอร์ฟี่ได้หมดนะครับ ที่จังหวะชอนเมอร์ฟี่หลุดเวลาเข้าเบรกนะครับ จัดทรัมป์นี่เก็บมาได้เรียบไม่มี แล้วก็ออกนำห่างแล้วก็แทงสบายนะครับ ไม่กดดันแล้วก็ปิดเกมอย่างไวนะครับ สุดท้ายนะครับจัดทรัมป์นะครับเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 10-5 เฟรมนะครับ โอ้โห คว้าแชมป์สมัยแรกนะครับ หลังจากเข้าชิงทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ผิดหวังทั้ง 3 ครั้งนะครับ มาสำเร็จในครั้งที่ 4 นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับ กว่าจะสำเร็จมันต้องล้มมาก่อนนะครับ แพ้มาทั้งหมด 3 ครั้งจนมาคว้าแชมป์ในครั้งที่ 4 นะครับ สุดยอดมากครับ ซ้ายปืนกล จัดทรัมป์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ